ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่ 26 มกราคมนะครับเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคม เป็นสัปดาห์ที่นะครับดาวเสาร์ยังคงลอยอยู่ในภพลอยกลางฟ้าได้เกษตราธิบดีแล้วก็อยู่กับดาวเกตนะ วาสนาในเรื่องของงานของชาวลัคนาราศีเมษนั้นถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะดาวเสาร์ลอยอยู่ในเรือนการงานเนี่ยนอกจากเป็นเกษตราธิบดีแล้วยังได้โยกเกณฑ์ตามโหราศาสตร์พระไตรฮินดูที่เขาเรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยค แล้วก็เป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ด้วยงานยัง ถือว่าเหนียวแน่นอยู่ครับยังมีวาสนาที่ดีในเรื่องของงานอยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นต้องบอกว่ามีรายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางเข้ามาตลอดในสัปดาห์หน้า นะสัปดาห์หน้าก็คือ 26 กันยาถึง 2 ตุลาแต่ชาวเมษก็ยังคงโชคดีคือหาเงินได้ตลอดเช่นกัน นะดาวเจ้าตัวของคุณเองคือดาวอังคารไปอยู่ในเรือนการเงินได้ราชาโชคแต่ก็เป็นประด้วยอาจต้องเอาเงินไปใช้จ่ายเพื่อคนอื่นหรือบางทีชาวเมษแม่งอาจจะต้องซ่อมแซมบ้านหรือเอาให้ญาติผู้ใหญ่ก็ได้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่แม่งก็ต้องมีเรื่องใช้เงินออกไปแต่ก็ยังโชคดีอย่างที่ผมบอกแหละคือคุณยังมีเงินเข้ามาตลอด วันจันทร์และวันอังคารนะครับเป็น2วันที่ดีในเรื่องของการเงินติดต่ออะไรในเรื่องการเงินจะได้รับความสำเร็จดี วันพุธพฤหัสเป็นวันที่เฮงซวย2วันนี้ไม่ดี นะ2วันนี้ไม่ดีฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษจำให้แม่น พุธพฤหัสเป็น2วันที่ติดต่ออะไรก็จะฟาว เฟล ไม่ได้ผล หวังไว้อย่างหนึ่งไปได้อีกอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้มันทำให้เรามีความรู้สึกไม่ได้อย่างใจ จะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์ วันศุกร์เป็นวันที่ดีของชาวลัคนาราศีเมษ และวันศุกร์เป็นวันที่คุณจะได้เงินฉะนั้นในสัปดาห์หน้าถ้าคุณจำเป็นจะต้องเจรจาอะไรในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องการเงิน ให้นึกไว้ตามที่ซินแสหมิงบอกเลยคือวันศุกร์ ศุกร์คือเบสที่สุด นะครับแล้วก็มาถึงวันเสาร์วันเสาร์นี่จะมีเรื่องจุกจิกใจนะ มีเรื่องต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งวันเสาร์ที่1ตุลาคม แล้วก็วันอาทิตย์ที่2ตุลาก็จะเป็นวันที่จะมีอะไรที่เป็นโชคดีในเรื่องของการเงิน ชาวเมษก็มีโอกาสจะต้องเดินทางด้วยในช่วงปลายสัปดาห์นะไม่1ก็2ตุลาคมนี่แหละนะครับ อย่างไรก็ดีครับในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักกำลังจะย้ายไปอยู่ในเรือนอริ แล้วก็ย้ายไปได้ตำแหน่งเป็นนิจอยู่กับดาวอาทิตย์คู่สมพล ความรักดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันครับเดี๋ยวจุกจิกใจเดี๋ยวแฮปปี้อะไรของมันก็ไม่รู้ ชาวเมษที่ยังโสด นะครับ คนที่คุณไปชอบเขาหรือเขามาชอบคุณนะมันก็ยังมีเรื่องที่ทำให้มันไม่ค่อยได้เจอกันอยู่นะครับจะด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ชอบกันคิดถึงกันแต่ไม่ได้เจอหรอกนะครับมันจะมาขยับดีขึ้นต้องหลังตรงนี้ไปแล้วซึ่งเดี๋ยวผมค่อยพยากรณ์ให้ต่อไปยังไม่ใช่ตอนนี้นะ ส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วระวังเรื่องเข้าใจผิด เรื่องหึงหวงหรือไปคุยไปแค่ไอ้ปัญหาเก่าๆที่มันผ่านไปแล้วมาคุยกันให้เสียอารมณ์เปล่าๆก็ระวังสิ่งเหล่านี้นิดหนึ่ง สีที่ถูกโฉลกในสัปดาห์หน้าสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้น เป็นสีอื่นใดไปไม่ได้นะครับนอกจากสีดำนะครับหรือสีออกทึมๆนิดนึงใส่ไปติดต่องานสำเร็จดีนักแหละ นะสำเร็จดีนักแหละนะครับสีดำนี่คือเต็งหนึ่งเลยแล้วก็มาออกสีเทาดำหรือสีดำอะไรพวกนี้ในสัปดาห์หน้าก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ